ครับกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับใบจากสมาคมมาแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้นำพระประกวดนะครับ มาแบ่งให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ สมาชิกทุกท่านได้เก็บสะสมบูชานะครับ นี่ครับเป็นใบรับนะครับที่ผมไปได้มาวันนี้นะครับ ใบออกแล้วนะครับ ฝากพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ปิดพระไว้แล้วนะครับนะพี่ๆท่านใดที่ปิดพระไว้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้รับใบประกาศนียบัตรนะครับ ให้ติดต่อเข้ามาที่ช่องมรดกพระเครื่องได้เลยนะครับนะพี่ๆท่านใดที่ปิดพระสมเด็จหรือเหรียญเกจิคณาจารย์ที่ผมได้แจ้งล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ว่ามีการประกวดนะครับ ให้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อมารับใบนะครับ แจ้งที่อยู่ใหม่อีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะจัดส่งใบประกาศให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่ปิดพระไปก่อนหน้านี้นะครับนะน่าจะมีอยู่ประมาณสิบกว่าท่านนะครับ ที่ปิดไปก่อนหน้านี้นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับนะ เดี๋ยวมาชมองค์แรกกันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับนะ นี่ใบตรงตามอันนี้เลยนะครับ พี่นะลองดูนะ นี่ครับ องค์นี้เลยนะครับนะสองเก้านะครับ แล้วก็สองเก้าสามห้านะครับ นี่คือองค์นี้เลยนะครับ องค์นี้เลยนะครับอ่านี่ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนะอ่านะครับดูครับ องค์แรกนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ มีใบประกาศเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะครับพี่ นี่ครับ ครับ เนื้อเก่าๆนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ พี่ๆนะ ดูนะครับ อ่า นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ พี่ดูนะครับ นี่ซุ้มมาหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ ซุ้มหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ เก่ามากเลยนะครับนะ องค์นี้นะครับ มีใบประกาศด้วยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ พี่ๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะครับวัดระฆังนะครับ ชัดเจนมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ สวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ อย่ารอช้านะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับ ติดรางวัลที่หนึ่งนะครับ งานประกวดพระนะครับมหกรรมประกวดพระบูชาและเหรียญเกจิคณาจารย์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม และยี่สิบสี่นะครับนะโดมอาคารโรงเรียน พิษณุโลกพิทยาคมนะครับ อ่านี่ครับ นี่สวยๆนะครับเป็นใบประกาศนะครับเป็นกระดาษแข็งแล้วก็มีรูปมาด้วยนะครับเห็นไหมครับ อ่านี่ครับองค์นี้เลย นะครับองค์นี้เลยนะครับนี่พี่ๆท่านใดสนใจนะครับองค์นี้เปิด เปิดไว้ แปดพัน บาทนะครับเปิดไว้ แปดพัน บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้เปิดไว้ แปดพัน บาทนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดเสียงระนาดด้วยนะดีกว่านะครับนะ สักครู่นะครับ อ่าต่อมาองค์ที่สองนะครับองค์นี้นะครับ นี่องค์ที่สองนี้เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ องค์ที่สองเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ อ่าเดี๋ยวดูรหัสกันก่อนนะครับนะดูรหัสกันก่อนนะครับ อ่านี่ครับ สองเก้าสี่หกนะครับ ติดรางวัลที่หนึ่งนะครับนี่ นี่ครับเป็นใบใบใหญ่นะครับ นี่เป็นใบขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นใบประกาศนียบัตรใหญ่นะครับ นี่สวยๆเลยนะพี่ๆนะ นี่ครับ เนี่ยเป็นภาพถ่ายเขาเรียกว่าภาพสตูนะครับ นะครับดูนะครับเนี่ยองค์นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับนะ ได้แชมป์นะครับองค์นี้ถือว่าได้แชมป์เลยนะครับ นี่ครับ เนื้อนะครับแก่เม็ดข้าวสุกนะครับนะ ดูครับ สวยมากเลยนะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เจดีวัดระฆังนะครับ นี่ครับเนื้อมวลสารนะครับ สวยนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้มีใบประกาศนียบัตรนะครับให้กับ พี พี เอฟ ซี ได้สะสมบูชากันนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับเนื้อเน่าๆเลยนะครับองค์นี้นะ ครับเนื้อเน่าๆเลยนะพี่นะพิมพ์เจดีนะครับ นี่ครับพิมพ์เจดีนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับองค์นี้เปิดอยู่ แปดพัน บาทนะครับ พร้อมใบประกาศนียบัตรนะครับ นี่ครับ นี่ครับค่ะผ่านเขาเรียกว่าผ่านการ ตรวจกาจากคณะกรรมการ นะครับนะ สวยๆเลยนะครับนะองค์นี้นะครับ โอ้โหเนื้อสุดสวยเลยนะครับองค์นี้นะครับ เปิดอยู่ แปดพัน บาทนะครับ ต่อมาครับองค์ที่สามนะครับ อ่าองค์ที่สามนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ เดี๋ยวนะครับนะ อืม สองเก้า นี่ครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ องค์นี้ ด้านหน้ากล่องน่าจะสลับองค์กันไปนะครับ นะด้านหน้ากล่องนี้อาจจะสลับองค์กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ๆท่านใดที่สลับกันไปติดต่อรบกวนนะครับรบกวนทักเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวใบมันไม่ตรงกันนะครับ พระตรงกับบัตรนะครับพระตรงกับบัตรแต่ว่ากล่องเนี่ยอาจจะอาจจะสลับกันนะครับตอนที่ปิดไปก่อนหน้านี้นะครับนะ อ่านี่ครับ พี่ๆท่านใดที่ปิดพระฐานแซมไปนะครับนะ อ่า นี่ครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับ เนื้อจัดจ้านเลยนะครับ องค์นี้ครับ ติดรางวัลที่หนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ พี่องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ อ่านี่ครับ เป็นกรรมสิทธิ์นะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดอยู่ แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาท ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เป็นพระสังฆจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะรุ่นแรกนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะรุ่นแรกนะครับ นี่ครับ เป็นพระหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะนะครับ พระหล่อโบราณนะครับนะ มีคราบเขม่าอยู่เลยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ พร้อมใบประกาศนะครับ ผมเปิดอยู่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ อ่า องค์นี้นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์รุ่นแรกหลวงพ่อสุดนะครับ หลวงพ่อสุดวัดหนองหวายนะครับ พระชัยวัฒน์รุ่นแรกหลวงพ่อสุดวัดหนองหวายนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อเนี่ยขึ้นเป็นเสี้ยนเลยนะครับ คราบเขม่าคราบหล่อโบราณเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ คู่ควรกับการเก็บรักษามากเลยนะครับ นี่เป็นเดือยช่อนะครับนะ มีการตะไบช่อออกนะครับ เนื้อสวยมากนะครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อสุดวัดหนองหวายนะครับ พระชัยวัฒน์รุ่นแรกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เปิดอยู่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับใบ ดูนะรูปศัตรูนะครับ เป็นรูปอย่างดีเลยนะครับนะ อ่า นี่ครับ ต่อมาครับ องค์สุดท้ายนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นของพระอุปคุตนะครับ อาจารย์เอียดวัดดอนศาลานะครับ เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ อาจารย์เอียดวัดดอนศาลานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเนื้อสำริดเงินเลยนะครับ เป็นพิมพ์ปั้นนะครับ เป็นพิมพ์ปั้น เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ งดงามมากๆเลยนะครับ ดูครับ เป็นพิมพ์ปั้นนะครับนะ เส้นยันเส้นด้านหลังจะใหญ่แบบนี้เลยนะครับ งดงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้เปิดอยู่ สามพัน บาทนะครับอาจารย์เอียด สามพัน บาทนะครับรุ่นแรกเลยครับเป็นพระอุปคุตอาจารย์เอียดวัดดอนศาลานะครับ นะ เดี๋ยวผมรีวิวแบบไม่ลงกล้องอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ที่หนึ่งนะครับต่อมาองค์ที่สองเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี วัดระฆังนะครับ สวยมากเลยนะครับองค์นี้นะครับได้แชมป์เลยนะครับ ต่อมาครับเป็นองค์ที่สามนะครับ เป็นพิมพ์พระฐานแซมนะครับ นี่ครับ อ่าประมาณนี้นะครับพี่นะช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจติดต่อเช่าพระได้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ